ขอสักแป๊บนึงนะ เอาน้องเริ่มแกะเลย ตุ๊ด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  อ่ะ หนึ่ง หนึ่งอัน อันที่สอง
อันที่สองก็ห้า สาม
เสร็จละ
แล้วก็ว่าเอ้ย
แล้วก็มาเล่นเกมกันเลย แล้วก็มีไข่อยู่สี่ไข่นะครับ ให้เลือกสองคนละสองอัน เอาน้องเอาอันไหน
อันนี้
อ้าวแล้วอีกอันนึง อีกอันนึง
อันนี้
อันนึงเอาอันนี้นะพี่เอาอันนี้นะ ผมเชื่อแล้ว ผมต้องได้กินแน่ เอาเอาอันนี้มันเออเอาพอ ผมอาจจะได้กิน อันอันแรกผมรอดแล้วครับ รถกระบะหนึ่งคัน วางไปที่หน้าจอ แล้วก็นี้ของคุณ ผมต้องรอดแน่ อย่างแน่ นี่ครับรถถังอีกหนึ่งคัน เย้ผมรอดน้องกิน น้องกินเลยเดี๋ยวนี้
อันนี้ล่ะ
ของเล่นอ๋อ
เอาถัง
น้องยังไม่แกะให้ดู อันนี้ลูกอม ขนมอย่างแน่นอน ก็นั่นแหละครับ ก็ ไม่นะอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะลงคลิป slow motion เพราะมีกล้องแล้วเพิ่งไปโหลดมาใหม่เลย
ว้าวถังถัง
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย